จีน่า เดอะเฟซ เปิดใจหลังเลิกทอย ปฐมพงศ์ รับเป็นคนถอยมาเอง ก่อนหน้าหลายคนคงทราบกันดีแล้วว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างทอย ปฐมพงศ์และสาวแซ่บจีน่า เดอะเฟซ ซึ่งทั้งสองได้คบหากันมาประมาณปีกว่า โดยล่าสุดทางฝ่ายสาวออกมาเปิดใจยอมรับว่าตอนนี้โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยทางจีน่า เดอะเฟซ ออกมาเปิดใจว่าสภาพจิตใจตอนนี้โอเคค่ะ โสดจริงๆ โสดมาพักใหญ่แล้ว วันนั้นที่ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์เพราะยังเป็นความคลุมเครือยังไม่ชัดเจน เลยยังไม่สามารถพูดอะไรได้ ต้องขอโทษพี่ๆสื่อมวลชนด้วยค่ะ สาเหตุขอไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะมันจบไปแล้ว ไม่อยากพาดพิงใครด้วย เราได้มีการนั่งพูดคุยกัน และแน่นอนว่านอกจากนี้ยังเผยอีกว่าเราจบความสัมพันธ์ทั้งที่ยังรักอยู่ ยืนยันไม่มีมือที่สามแน่นอน เราอายุก็สามสิบแล้ว เหมือนมองในระยะยาว มันก็ไม่เชิงเรื่องอนาคต แต่ขอไม่พูดถึงแล้วกัน ทุกวันนี้สามารถกลับไปเป็นเพื่อนกันได้ ก่อนหน้านี้ยังมีการถามไถ่กันบ้าง แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ก็เจอกันได้เป็นเพื่อนกันได้ เราไม่ได้ทะเลาะกัน แต่ถ้าเขาจะเปิดตัวรักครั้งใหม่เราก็ยินดีด้วยค่ะ ซึ่งทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนด้วยค่ะ